สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เผยชัด ความสุขคืออะไร ขุดโพสต์ สาวใหม่หนุ่มกะลา หลังประกาศจบชีวิตคู่ 27 ปี เผยชัด ความสุขคืออะไร ขุดโพสต์สาวใหม่ หนุ่มกะลา หลังประกาศจบชีวิตคู่ 27 ปี เผยชัด ความสุขคืออะไร ทำทัวร์ลงสนั่น ชาวเน็ต วิจารณ์ยับ เรียกว่าเป็นข่าวช็อกวงการบันเทิงเลยทีเดียว เมื่อนักร้องชื่อดัง หนุ่มกะลา ได้ออกมาเปิดใจ เตรียมหย่าภรรยา คุณจูน คู่ชีวิต ที่คบหาจนแต่งงาน อยู่เคียงข้างกันมานานกว่า 27 ปี หลังตกเป็นข่าว นักร้องเสียงนุ่ม พาเมียน้อย เที่ยวญี่ปุ่น ทับรอยเมียหลวง จนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโซเชียล ล่าสุดหนุ่มกะลาได้ไลฟ์สดชี้แจงผ่านทาง Facebook ว่าจากข่าวที่เกิดขึ้น และสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ขอโทษแฟนเพลง ต้นสังกัด และครอบครัว ขอโทษที่ทำให้ผิดหวัง และทำให้ทุกคนเสียความรู้สึก จากสิ่งที่เกิดขึ้น ขอน้อมรับความผิดทั้งหมด ไม่มีคำแก้ตัว พร้อมกับประกาศยุติชีวิตคู่ 27 ปี ล่าสุดในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์โพสต์ของสาวรายหนึ่ง ซึ่งคาดว่าเป็นสาวคนใหม่ของหนุ่มกะลา ซึ่งเจ้าตัวเป็นถึง CEO แบรนด์ดัง มักอวดความร่ำรวยและความเซ็กซี่ให้เห็นอยู่เสมอ โดยเธอได้โพสต์ข้อความเอาไว้ระบุว่า ความสุขของคนอื่นคืออะไร เราไม่รู้ แต่ความสุขของเราคือการได้อยู่ ได้นอนกอดคนที่รัก วงเล็บ คนที่เขาเลือกและรักเรา ฝันดีค่ะ แฮชแท็กดีต่อใจ รวมทั้งข้อความที่มีคนเข้าไปเตือนเจ้าตัว แต่ก็โดนซัดกลับมาหน้าหงายเลยทีเดียว ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ